ISUZU จัดกิจกรรมทดสอบความเหนือชั้นด้านสมรรถนะและเทคโนโลยีเพื่อความปลอดภัยที่ครบครันของ All New ISUZU Mu X สื่อมวลชนตบเท้าร่วมสุดคึกคัก ภายหลังการเปิดตัว All New ISUZU Mu X ได้เพียงวันเดียว ทาง ISUZU ก็ได้นำสื่อมวลชนร่วมเดินทางทดสอบสมรรถนะการขับขี่อันเหนือชั้น ของรถอเนกประสงค์สุดหรูรุ่นใหม่หมด ที่มาภายใต้นิยาม เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ Originality Redefined เพื่อตอกย้ำความโดดเด่น ในด้านสมรรถนะการขับขี่ที่นุ่มนวลขับสนุก สุดเร้าใจ และระบบความปลอดภัยขั้นสุดครบครัน พร้อมสัมผัสความรู้สึกใหม่จากห้องโดยสารที่หรูหรา สะดวกสบายยิ่งขึ้น ช่วยเติมเต็มอรรถรสและความมั่นใจในทุกๆการเดินทาง รูปแบบการทดสอบรถครั้งนี้ เริ่มจากการให้สื่อมวลชน ได้ทดลองขับด้วยตนเองแบบ circuit ในสนามทดสอบความเร็วสูง โดยจัดรถ All New ISUZU Mu X เครื่องยนต์ 3,000 DDI Blue Power ทั้งรุ่น 4x2 และ 4x4 รวม 9 คัน ทดสอบอัตราเร่งและความต่อเนื่องของระบบส่งกำลังบนความยาว 3,300 เมตร ของสนามที่ประกอบด้วยทางตรงและทางโค้ง ที่มีความลาดเอียง 4.5 องศา ซึ่งขุมพลัง 190 แรงม้าที่พัฒนาขึ้นล่าสุด ได้แสดงให้เห็นถึงความฉับไวในการออกตัวและเร่งแซงทำให้ขับขี่สบายและมีความแม่นยำสูง รวมทั้งสร้างความประทับใจกับความสามารถในการยึดเกาะถนนที่สื่อมวลชนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า นุ่มนวลเกาะถนน เพิ่มความมั่นใจได้มากขึ้น รวมทั้งได้ทดลองระบบแจ้งเตือนออกนอกเลน Lane Departure Warning หรือ LDW ซึ่งเป็นหนึ่งในระบบ ADAS Advanced Driver Assistance System ที่พร้อมจะส่งสัญญาณเตือนเมื่อมีการขับรถออกนอกเลนโดยไม่ตั้งใจ จากนั้นจึงเป็นการขับในสถานีพิเศษที่เรียกว่า Special Road Surface ที่มีสภาพพื้นผิวถนนหลากหลายรูปแบบ และสถานี Handling Circuit ที่มีทั้งทางโค้ง ขึ้นและลงเนิน ซึ่งระบบส่งกำลังและช่วงล่างที่สมบูรณ์แบบตามแนวคิด ISUZU Symmetric Mobility ที่ออกแบบโครงสร้างตัวถัง แชสซี การวางตำแหน่งเครื่องยนต์ และช่วงล่างทำงานร่วมกันเป็นหนึ่งเดียว สร้างดุลยภาพแห่งความนุ่มสบาย ช่วยซับแรงกระแทก โดยในรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อ มีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Terrain Command ผสานการทำงานกับระบบ Rough Terrain Mode ช่วยควบคุมการทำงานของเครื่องยนต์และเบรกให้เหมาะสม จึงให้การทรงตัวที่ดีเยี่ยมในทุกสภาพถนน นอกจากนี้ยังได้ชมการสาธิตการทำงานของระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ ADAS ที่ All New ISUZU Mu X มีความเหนือชั้นกว่า ด้วยนวัตกรรมกล้องหน้าคู่อัจฉริยะ 3D Imaging Stereo Camera ช่วยตรวจจับวัตถุต่างๆ ด้วยการสแกนภาพ 3 มิติแบบ Real Time โดยทำงานร่วมกับเรดาร์ 2 จุด และเซ็นเซอร์ 8 จุดรอบคัน โดยจำลองสถานีให้ระบบ FCW Forward Collision Warning ระบบแจ้งเตือนก่อนการชนด้านหน้า ซึ่งจะทำงานควบคู่กับ AEB Autonomous Emergency Braking ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ จะช่วยเตือนให้ผู้ขับขี่ชะลอความเร็ว และช่วยเบรกกรณีที่ผู้ขับขี่เบรกไม่ทัน เพื่อหลีกเลี่ยงหรือลดความรุนแรงของการชน และ PMM Pedal Misapplication Mitigation ระบบตัดกำลังเครื่องยนต์ เมื่อเหยียบคันเร่งผิดพลาด โดยไม่ได้ตั้งใจ ด้วยแรงเหยียบเกินกว่า 30%ขณะรถยนต์จอดอยู่ หรือเคลื่อนที่ช้าๆ ระบบจะตัดการทำงานของเครื่องยนต์ เพื่อป้องกันหรือลดความเสียหายของการชน และปิดท้ายด้วยการชมการสาธิตพิเศษกับระบบ ACC Full Speed Range Adaptive Cruise Control ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน พร้อมฟังก์ชัน Stop and Go ครั้งแรกในรถยนต์นั่งอเนกประสงค์ โดยการเข้าร่วมสังเกตการทำงานในรถทั้ง 5 คัน ที่ระบบจะช่วยควบคุมความเร็วตามรถคันหน้า พร้อมรักษาระยะห่างที่ปลอดภัย หรือหยุดนิ่งโดยอัตโนมัติ ผ่านการตรวจจับรถยนต์ด้านหน้าด้วยกล้องหน้าคู่ โดยรถที่เปิดระบบ ACC นี้ไม่จำเป็นต้องเหยียบคันเร่ง หรือเบรกแต่อย่างใด การทดสอบ All New ISUZU Mu X ในครั้งแรกนี้ นับว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูง แม้ว่าบางช่วงจะต้องขับท่ามกลางสายฝนที่ตกกระหน่ำมาบ้าง แต่เหมือนจะช่วยตอกย้ำด้านสมรรถนะการขับขี่ให้โดดเด่นยิ่งขึ้น นอกเหนือจากการพลิกโฉมใหม่หมด สวยหรูทั้งภายนอกและภายใน ครบถ้วนสมกับการเป็นรถธงใหม่ที่จะครองใจผู้ใช้รถชาวไทย สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจนั้น พบกับ All New ISUZU Mu X ที่โชว์รูม ISUZU ทั่วประเทศ ได้ตั้งแต่วันที่ 12 พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไป
วันนี้เรามาทดสอบอย่างเป็นทางการกับ All New ISUZU Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ All New ISUZU Mu X ถือว่าเป็นการออกแบบใหม่หมดนะฮะทั้งคัน ด้วยรูปลักษณ์ทั้งภายนอกภายในภายใต้คอนเซปต์ Robust and Exclusive จุดเด่นของรถรุ่นนี้ในเรื่องของการออกแบบก็คือการเน้นในการใช้วัสดุที่หลากหลายมาผสมผสานแล้วก็เกิดความพรีเมียมนะฮะของวัสดุต่างๆ ซึ่งท่านสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมทางโชว์รูม ISUZU ทั่วประเทศนะครับหรือจะทางเว็บไซต์ของ ISUZU หรือทางไลน์อยากให้สัมผัสจริงๆนะครับกับรถ All New ISUZU Mu X เราถือว่าเป็นมาตรฐานใหม่จริงๆสำหรับวงการรถยนต์เมืองไทยครับ